มาละจ้า
ช่วยดูจอให้ผมหน่อย
ได้ครับพี่เก๋ไปดูหน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวดูให้ค่ะแป๊บนึงค่ะ อ่ะสวยมากสวยมาก
พี่เก๋อย่างนี้ถือว่าไลฟ์ยังวะเนี่ย ไลฟ์แล้วนะ
ไงแล้ว
มาแล้ว หนึ่งคน
คน
ดูแล้ว
คนจะไลค์แต่ว่า
นี่ เดี๋ยวจะตกลงไป
ถอยไปไม่ดู
แม่ระวังตก
เออ
ระวังหงายหลัง
ตกนี่คือ
เออ
เอาอย่าพึ่งนะเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะสิบเก้าค่ะ
เก้าคนแล้วโอ้โหเร็ว
อ่าอยากถามสิบสอง
อืม
ห้าแปด
เห็นครึ่งตัวนะเธอ
หกแปด
อือฮึ
อีกภาพหนึ่ง
เสียดายเนาะหน้าสวย
วันนี้เราอยู่กันที่บ้าน
แม่อย่ามาย้ำหนูแม่เกด
วันนี้เราอยู่กันที่บ้านพี่ต่ายนะครับมีรีวิวสินค้านิดนึง
หนึ่งสองสาม
นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะอัปเดตว่าหัวเข่าเป็นอย่างไรบ้าง
หนึ่ง
เออ
อ่ะสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะทักทายทุกคนนะคะผ่านแฟนเพจดอกหญ้ากลางเมืองใหญ่ค่ะ
พี่ต่ายหัวเข่าเป็นยังไง
โอ้ วันนี้ดีขึ้นค่ะแต่ว่าเมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนนะคือระบมมาก
อืมอืม อืม
คือคืออ่าเราจะถ่ายละครจันทร์อังคารพุธใช่ไหมคะจันทร์อังคารพุธก่อนแล้วก็จันทร์อังคารพุธที่แล้วก็คือบูไม่ต่างกันเลยปรากฏว่า
อืมอืม
กลางคืนเมื่อวันก่อนเนี่ยคือระบมคือขาบวมทั้งทั้งลูกสะบ้าข้างหน้าทั้งด้านหลังขาพับเลยค่ะบวมทั้งสองข้างเลย
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็กลับมาก็ต้องทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะยาคลายกล้ามเนื้อยาแก้อักเสบแล้วก็ประคบร้อนประคบเย็นมาหมดเลยค่ะแต่ว่าได้พักไปสองคืนแบบเต็มอิ่มก็วันนี้ดีขึ้น
อืมอืม อืม ได้ไปหาหมอไหมครับ
อ่าไม่ได้ถึงขนาดนั้นค่ะแต่ว่ามันอาจจะมาจากการที่เราถ่ายละครแล้วมันเป็นเป็นซีนที่ติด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 กันแล้วเราก็จะยืนในการเข้าฉากกับนักแสดงคนอื่นๆก็คือยืนตลอดเวลา
อืมอืม อืม อืม
แล้วก็ทั้งวันตั้งแต่เช้าจนถึงสี่ทุ่มตามคิวค่ะ
อืมอืมอืมก็พักขาสองวันก็ดีขึ้น
อืม ดีขึ้นค่ะดีขึ้นวันนี้วันนี้วันนี้ก็มีถ่ายงานนิดหน่อยไม่ได้เยอะมากถ่ายที่บ้านเสร็จแล้วก็พักผ่อนแล้วก็พรุ่งนี้พักอีกหนึ่งวันค่ะ
อืม แล้วถ่ายละครวันไหนอีกทีครับ
มีอีกทีก็อ่าอาทิตย์นี้เป็นอังคารกับพุธค่ะสองวัน
อืมละครถ่ายไปเยอะยังครับ
ถ่ายไปเยอะยังคะ
เออ
เอ่อ แววๆว่าจะ on air ภายในกุมภาแต่เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกไหมเพราะว่าช่วงนี้โควิดระลอกนี้มาค่อนข้าง คือแรงขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วแล้วก็ติดกันง่ายขึ้นนี่แหละค่ะก็คือลุ้นกันไปว่าในแต่ละอาทิตย์นะคะ ดารานักแสดงของเราเนี่ยจะพร้อมด้วยสภาพร่างกายไหมแล้วก็แต่ละคนจะมีภาวะเสี่ยงหรือเปล่าก็ต้องตรวจแบบ
ผมภาพหนึ่ง
พี ซี อาร์ กันทุกอาทิตย์เลยนะคะอันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่ายก็จะไปที่ตึกแกรมมี่
อืม
ของพี่เป็นไหม
ค่ะก็ไปพี ซี อาร์ ก่อนค่ะ
อืมพี่ต่ายวันนี้วันครูพูดถึงครูหน่อยสิครับครูต่างๆในคนแรก
ที่ไปที่เดียว นี่ไง
นั่นนี่นั้นครับฝากถึงคุณครูด้วยครับ
อืม
ปึ๊บ
ค่ะคือจริงๆแต่มีชีวิตมาได้วันนี้นะคะซึ่งต้องขอบคุณครูไม่ว่าจะเป็นครูในด้านไหนก็ตามครูคนแรกในชีวิตคุณพ่อคุณแม่คุณยายนะคะครูที่สอนเรามาตั้งแต่ประถมมัธยมแล้วก็ในรั้วมหาวิทยาลัยต่างๆและรวมถึงวันนี้นะคะที่มีเส้นทางของการเป็นนักร้องก็
ปึ๊บมันก็จะไปอยู่ใน
มีครูเหมือนกันรวมถึงครูที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครูที่เป็นพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงที่คอยติชมเราก็ถือว่าเป็นครูให้กับต่ายได้นำมาแก้ไขให้มันให้ชีวิตเราดีขึ้นไม่ว่าจะเรื่องการทำงานไม่ว่าจะเรื่องการใช้ชีวิตอะไรก็ตามคือเป็นครูให้กับเราได้หมดเลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณครูทุกท่านครูทุกคนครูในทุกๆสิ่งนะคะที่ให้อะไรดีๆกับต่ายในวันนี้นะคะก็ขอให้ครูทุกท่านนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ยังคง มอบความหวังดีให้กับลูกศิษย์ทุกคนอย่างนี้ตลอดไปนะคะก็ขอให้คุณครูมีความสุขมากๆค่ะ
พี่ต่ายมีคนเพิ่งเข้ามาบอกว่าอัปเดตอีกทีหัวเข่าตอนนี้เป็นยังไงครับเพิ่งเข้ามา
หัวเข่าตอนนี้คือเดินได้ค่ะเดินได้ปกติค่ะแต่อาจจะยังมีมีบ้างที่มีแป๊บๆแต่ก็พยายามไม่ไม่ไม่เดินเยอะแล้วก็พยายามเหยียดเหยียดยืดแล้วก็งอบ่อยๆค่ะก็จะช่วยช่วยให้กล้ามเนื้อของเราได้ได้ผ่อนคลายเยอะขึ้นค่ะ
อ่าเดินเดิน อืม ได้ครับโอเคอย่างนั้นพี่บอลลูนเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังวันนี้
อืม
เบื้องหลังการ
พี่ต่ายจะทำอะไร
ได้ค่
เบื้องหลัง
กันบ้างนะครับเดี๋ยวสไลด์อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับพี่ต่ายทำงานได้
ะ ไปค่ะ มาค่ะบอลลูน
ฉันขอถ่ายเป็นวิดีโอไว้
เลย จ้ะ
ฮะ
อ่ะพี่บอลลูนทำได้เลย
ทำไม
พี่กลัวพี่ตกพี่เต๋ตกไปนิด
เอาเท้าด้วยเหรอ
ไม่ตกไม่
ไม่ใช่เท้าฉันจะเอาแค่ตรงมือ
เออ
วางเดี๋ยวเราขอวางขอวางเซรั่มแป๊บนึง
ทำไม
อืม
ไม่น้อยนะพี่บอลลูน
เซรั่มของไทยอยู่ไหน
อยู่ไหนล่ะ
อืม
เดี๋ยวมา
เอามาหรือเปล่า
เอามือวางถ่ายปุ๊บแล้วฉันก็จะถ่ายเป็นหน้าเธอไง
อืม
อ๋อ
ยูใส
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านพี่ต่ายนะครับก็บรรยากาศก็นี่ต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ
ดูวิ่งไปเนี่ยวิ่งไปไหน เยอะมากพี่สามจะถ่ายไปที่รกๆนะ
<laughs> นี่ก็คือรางวัลต่างๆนะครับ
ฉันจะ insert มือเธอก่อนนะ
รางวัลทั้งหม
รางวัล
ด
เออแล้วว่าแล้วบทบู๊ยังไงอะคะพี่ต่ายบทบู๊หมดหรือยัง
ต่างๆนะครับนี่ เอ่อรางวัลต่างๆนะ
ยังบทบูก็ยังไม่หมด
อ๋อก็ยังจะต้องมีอยู่ก็
ครับ พี่เห็น
ยัง
ยัง
แล้วเนี่ยในนี้มัน
ต้องมีอยู่ ยังยังไม่ครึ่ง
ประมาณ
อ๋อ
เลย
สามสี่สิบรางวัลได้นะครับดูนะครับรางวัลบ้านพี่ต่าย
นี่อ่ะวางครับ
แรง
อันนี้ลูกทุ่งหญิงยอดนิยม เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า กรุงเทพมหานคร
เออ
นี่อันนี้นะครับรางวัล
โอเคมือเธอไม่ไม่มือเธอวาง
เต็มใจให้นะครับหนึ่งทศวรรษ
ป้าอย่างนี้ ไม่แล้ว
คลิปเหรอคลิปเหรอ
ลูกทุ่งเก่ามหานครอวอร์ดมหานครอวอร์ด
มือ วางที่หน้าอย่างนี้เลยนะแล้วเธอก็เก๊กหน้าสดเลยแค่นั้นจบ
นะครับ ภาษารักจากดอกหญ้ามหานครอวอร์ดมหา
แต่ว่าฉันมีที่เธอทา ฉันมีที่เธอทาตอนที่อยู่โรงแรมพาสิโนไง
แอบรักแอบคิดถึง
ตอน
นะ
โอ้โห
ที่เธอ
ครับ
จะเอานั้นกับ
ส่งใจมาใกล้
วางปั๊บ
อ๋อ
ชิด
ปึ๊บอย่างนี้ไงโอเค
โอเค
สยามดารามีถึงสามรางวัลนะครับพี่ต่ายเก็บไว้หมด
โดดมาไกล แล้วฉากหลัง
ไม่เป็นไร
ทุกรางวัล
ไม่
หรอก
ตรงกัน
นะครับ และรางวัลล่าสุดก็คือมายา สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับลูกทุ่งหญิง
ห้าสี่สาม
ขวัญใจมหาชนรางวัลมาลัยทองใครจำได้บ้าง นะครับรางวัล Social Award Thailand Social Award ปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่รางวัลทั้งนั้นเลยรางวัลรางวัลรางวัลมาลัยทองตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พี่ต่าย
อยู่ข้างหลัง
สวยอ่ะ
อยู่ข้างหลัง
เออ
เออ
เพลงอะไรเนาะกินข้าวหรือยังนะครับใครจำได้นะครับ
นี่ไงคือไอจีไง
กินข้าวหรือยังมาลัยทองรางวัลเยอะมากนะครับ
ถ้าเรา search ที่เพจที่หน้าก็จะมีการนี้
ได้ไหมได้ไหม
รางวัล คมชัดลึก
save ไว้ก่อนได้ป่ะ
ได้ไหม
นะครับ
เรา save
ยังไหน
จี เอ็มเอ็ม
ก่อน
Grammy นะครับเพชรในเพลง
save ยังไง อ่าแล้วกด
นี่ไง
รางวัลเยอะมาก
save นี่ไง save ไว้ก่อนเนี่ย
เสียง
นี่นะครับ
ใช่เดี๋ยวจะกำลังจะ save ไว้ก่อน
อืมนี่นะครับ
คุณยายเนี่ย หนูถ่ายงานหลังคุณยาย
สวย
อย่า
ลายดอกมาเต็มหลังเลย
โอ้ลายดอกสวยมาก
background นะ
ก็เป็น feel โอเคนะ
เออ เออ
ปั๊บใช่ไหมเออ
ได้ครับ นี่ Intensive Wash มีถึงสี่รางวัล
เอาใหม่ปะล่ะ
เอาใหม่ไหม
สั่งได้สั่งแล้วสิเทน้องให้บอกนี่
ข้างหลังแต่พี่อยากลายดอกอะ
ย่านอ้ายบ่อฮักนะครับ เยอะมากพี่ต่ายที่เป็นห้องเก็บรางวัลของพี่ต่าย
แต่พี่เกดกด save ให้หนูแล้วนะ
นะครับ
ฉันกด save แล้วเอาแล้วเดี๋ยวก่อนดันดันไปดูก่อนไม่ไปดูที่คลัง
บ้านพี่ต่ายได้ยินเสียงนก
อันนี้ได้แล้วได้แล้ว
นี่ไงเออแล้วก็ลบ
ได้ยินเสียงอะไรนะนกกระเหว่าด้วย
เสียงนก
นกกระเหว่า
อืม อันนี้ลบทิ้งไปเลย
หนูก็ต้องตื่นเพราะมันทุกวันพี่สามทำอะไรไม่ได้เพราะป่าอยู่ตรงนี้
ใช่ไหม เออเออเออ
อืมอ่านะ ขึ้นมาจาก เอาตรงนี้
วันนี้พี่ต่ายมีรีวิวสินค้านิดหน่อยนะ
อันนี้ พี่ก็
อ๋อ
ครับทำงานวันอาทิตย์กันด้วยพวกเรา
ได้โอเค
ห้าสี่สามสอง
นะครับ เราจะไลฟ์สดอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ
จับผิวหน้าด้วยนะ เออ โอเคสวย เดี๋ยวสินค้าตอน
จริงๆข้างหลังนี่เป็นห้องนอนพี่ต่ายนะครับ
โอ้ยเหมือนถ่ายออร่าไทยให้สุดที่สุดเลย
เออ
ข้างหลังเป็นห้องนอนพี่ต่ายแต่ขอเก็บไว้คราวหน้านะครับ
สวยเลย
สวยเลยเห็นไหม
เออมันดู
ไม่
ห้องนอน
เป็นแบบ
ไม่ไม่มีคุณลายดอกไง
นี่
เออ
ไม่มันดูหน้าแบบ
อ่า
เออ
มันดูหน้าไบรท์อ่ะ
เดี๋ยวไปตัดเสียงออกเอาหน้า
แสงแสง
หน้าใบมาโอเคแล้ว
เออมันแสงดี
โอเคอ่ะ
แสงมันกรองให้เรา
พี่บอลลูนเริ่มเลย
อ่ะ
ลบหน้า จริงๆอะพี่ต่ายอะวันนี้แต่งหน้าเต็มไว้ก่อนนะครับแต่สินค้าบอกว่าให้ลบหน้านิดนึงให้หน้าเบาลงกว่านี้นิดนึงนะครับ
ฟิวกำลังจะนอน
สินค้าคือสินค้ากำลังจะนอนนะครับ
โอ้โห เสียงนกอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตัดเสียงออกอยู่แล้ว
อ่ะธรรมชาติดีออก
ธรรมชาติอีหลี
อ่ะพี่นุชพี่นุชสวัสดีครับคิดถึงพี่สามว่ะพี่นุช พี่นุชอยากกิน <laughs> ผัดเผ็ด
ก็เปิดแอร์ไม่เธอหรือยังไง
อ่ะโลก
เดี๋ยวเราจะหยุดการไลฟ์สักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตอนพี่ต่ายทำงานเราให้ดูอีกทีนะ
แล้วก็ส่วน
อะไรนะ
ครับ
น้ำเราก็เททิ้ง
ขอบคุณนะคร
อะไรนะ
ับขอบคุณนะครับ
น้ำ